สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเงินเดือนเทรดเดอร์เท่าไหร่ดีนะครับ คือช่วงนี้เนี่ยก็มีคนพูดถึงเรื่องเงินเดือนนะครับว่า เป็นอาชีพนี้นะครับควรเงินเดือนเท่าไหร่หรือว่าทำอย่างเงี้ยเงินเดือนเท่าไหร่ ผมก็จะมาพูดถึงอาชีพเทรดเดอร์กันบ้างนะครับ คือเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะดีนะครับ คือต้องบอกว่ารายได้ของเทรดเดอร์เนี่ยมันมาจากผลตอบแทนนะครับที่เราทำได้นะครับ คือเราต้องมีแบบพอร์ตการลงทุนนะครับ แล้วก็สร้างกำไรจากการเทรดให้ได้ แล้วก็เราจะได้อาชีพต่อเดือนนั่นเองนะครับ คือกำไรต่อเดือนนั่นเองนะครับ ในเรื่องของเงินเดือนของเทรดเดอร์เนี่ยครับ คือผมได้ทำโมเดลขึ้นมาแบบง่ายๆนะครับ คือสมมุติผลตอบแทนที่ 10% ต่อปีนะครับ คือผมไม่อยากทำไปมากกว่านี้ แล้วก็ น้อยกว่านี้ เพราะว่าถ้าน้อยกว่านี้คือแบบมันก็มี product อื่น วิธีการอื่นที่มันสามารถสร้างผลตอบแทนได้นะครับ อย่างเช่นแบบไปอสังหากองทุนอะไรเงี้ย มันก็พอได้แบบ 5% 6% 7% อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ส่วน 10% เนี่ยก็ถือเป็นแบบ ค่าเฉลี่ยแล้วกันของตัวผลตอบแทนของตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ ส่วนใครทำได้มากกว่านั้น อย่างเช่นแบบ 15 เปอร์ 20 เปอร์เนี่ย อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นความสามารถของแต่ละบุคคลเอาละกันนะครับ ผมขอแบบเอาเฉลี่ยนะครับ เพราะว่าบางทีผลตอบแทนเนี่ยมันก็ โดยทั่วไปนะครับ คือมันก็อาจจะมีบวกบ้างลบบ้าง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ ขอใช้ที่ 10% แล้วกันนะครับ เพื่อให้มัน เหมาะสมแล้วกัน มันไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนั่นเองนะครับ คือเป็นไปได้นั่นเองนะครับ โดยผม ให้ดูนะครับ คือมูลค่าพอร์ตการลงทุนเริ่มต้น 1 ล้านบาทนะครับ ถ้าเราได้ 10% เนี่ย เราก็กำไร 100,000 นะครับ ต่อเดือนเราก็อยู่ที่ 8,333 บาทนะครับ แต่ถ้ามูลค่าพอร์ตเราเพิ่มขึ้นเป็น 2 ล้านล่ะนะครับ กำไรต่อปีอยู่ที่ 200,000 นะครับ ต่อเดือนอยู่ที่ 16,667 บาทนะครับ คือเงินเดือนระดับเนี่ยมันยังแบบ ต้องบอกว่า อาจจะไม่พอเลี้ยงชีพ ในแบบให้ ใช้ชีวิตให้มันแบบ อยู่แบบโอเคอะครับ คือถ้าจะโอเคแบบอย่าง สักอยากได้เงินเดือนสัก 50,000 เนี่ย มูลค่าพอร์ตเราต้องประมาณอยู่ที่ 6 ล้านบาทนะครับ ผมว่าต่อเดือน 50,000 เนี่ยเป็น full time trader ได้แล้ว เพราะว่าอย่าลืมนะครับ การเป็น full time trader เนี่ย เราใช้เงินกำไรจากการเทรดด้วยนะ คือเราไม่ได้ใช้แบบ คือถ้าเป็นเทรดเดอร์แบบที่เป็นแบบ part time เนี่ย เขาจะมีอาชีพ ส่วนตัวใช่ไหมครับก็คือแบบเอาอาชีพตรงนั้นเนี่ยมาหล่อเลี้ยงแล้วก็แบบเงินที่ได้จากการเทรดไปต่อยอดอีกแต่ว่าถ้าเป็น full time เนี่ยเราใช้เงินที่ได้จากการเทรดมาใช้ชีวิตด้วยดังนั้นเนี่ยเราจะใช้เงินตรงนี้ต่อยอดไม่ได้นะครับคือเราจะใช้แค่แบบกำไรที่เราได้นะมาต่อยอดหรือว่ากำไรส่วนเกินเนี่ยมาต่อยอดดังนั้นเนี่ยอาจจะน้อยกว่าสำหรับคนที่มีอาชีพอื่นด้วยนะครับส่วนถ้าแบบ ใครอยากแบบเงินเดือนสูงๆนะครับก็คือแบบ 80,000 บาทเนี่ยก็ต้องแบบพอร์ตประมาณ9ล้านถึง10ล้านอย่างเงี้ย นะครับ ก็ถือว่าเป็นมูลค่าพอร์ตที่ใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ใครอยากเงินเดือนแบบหลักแสนนะครับพอร์ต20ล้านเนี่ยก็เงินเดือน กำไรต่อปี 10% กำไรต่อปีอยู่ที่2ล้านนะครับก็ต่อเดือนอยู่ที่ 166,000 บาทนะครับคือ ผมอยากมาแชร์นะครับคือเพราะว่าแบบ มันเทรดเดอร์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับผลตอบแทนนะครับคือดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีมูลค่าพอร์ตที่แบบ การที่มันในระดับหนึ่งถึง จะเทรดให้มันแล้วได้เห็นน้ำเห็นเนื้อนะครับผมเคยทำ บทความแล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับ การเล่นหุ้นจริงจังเริ่มต้นเงินเท่าไหร่ดีวิธีการเก็บเงินให้ได้1ล้านแล้วก็รายได้จากงานประจำ vs รายได้จากผลตอบแทนนะครับเดี๋ยวผมแชร์ตัว เนี่ยครับ ตัวบทความที่ผมเคยทำไว้นะครับเอาเล่นหุ้นจริงจังเนี่ยเงินเริ่มต้นเท่าไหร่ดีนะครับผมเคยบอกไว้ว่านะครับกรณีเริ่มต้นเนี่ยเท่าไหร่ก็ได้แต่กรณีจริงจังเนี่ยอยากให้สักประมาณ 500,000 ถึงล้านหนึ่งนะครับเพื่อให้แบบ การขึ้นลงของพอร์ตเนี่ยมันมีน้ำหนักมากพอนะครับแล้วก็วิธีการเก็บให้ได้1ล้านบาทเนี่ยมันก็ คือ1ล้านบาทยังไงก็ต้อง มันไม่ใช่แบบ เสกพรมาได้นะครับคือมันก็ต้องเก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับก็ ถ้า1ล้านบาทนะครับเป้าหมายเนี่ยเก็บเดือนละ 10,000 น่ะใช้เวลา8ปีเก็บเดือนละ 20,000 ใช้เวลา4ปีเก็บเดือนละ 40,000 ใช้เวลา2ปีเก็บเดือนละ 60,000 ใช้เวลาปีครึ่ง เก็บเดือนละ 80,000 ใช้เวลา1ปีนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็เป็น วิธีการนะครับสำหรับเก็บได้เงิน1ล้านบาทนะครับเพราะว่ามัน คือ full time trader นะต้องเข้าใจก่อนนะว่า มัน ผมขอตีโจทย์ไว้ว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้แบบลูกเศรษฐีที่อยู่ดีพ่อแม่จะให้เงินมา1ล้าน10ล้าน100ล้านเนี่ยมันมีนะครับแต่ว่าน้อยมากดังนั้นเนี่ยเอาแบบคนธรรมดาทั่วไปแล้วกันเราก็ต้องเก็บเงินใช่ไหมครับเพื่อให้เงินมาเทรดนั่นเองนะครับก็ วิธีการเก็บเงินของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับ ความหลากหลายของแต่ละคนบางคนเงินเดือนสูงบางคนเงินเดือนต่ำบางคนมีภาระบางคนไม่มีภาระเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเก็บไปเรื่อยๆยังไงก็ถึงเป้าหมายแน่นอนแน่นอนนะครับผมรับประกันนะครับ แล้วก็มาดูรายได้จากงานประจำแล้วก็รายได้ผลตอบแทนคือส่วนมากเนี่ย เริ่มต้นเป็นเทรดเดอร์เนี่ย คือจะ ส่วนใหญ่เลยครับคือจะมีงานประจำกันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ย เทรดเดอร์ ผมจะพูดถึงเทรดเดอร์ที่เริ่มจากศูนย์เลยเพราะว่า แล้วก็มีความฝันที่เป็น full time trader นะครับคือสามารถออกมาจากงานประจำได้ดังนั้นเนี่ย ต้องมีรายได้จากการเทรดเท่ากับหรือมากกว่ารายได้ที่ งานประจำที่เคยทำนั่นเองนะครับก็ลองไปอ่านแบบจำลองนี้ดูได้นะครับคือว่าคือ ผม ทำแบบจำลองว่าถ้าฝากเงินเข้าพอร์ตแล้วเทรดไปเรื่อยๆเนี่ยมูลค่าพอร์ตมันโตขึ้นไปเรื่อยๆเท่าไหนเนี่ยมันถึงจะ ผลตอบแทนมันจะแซง เงินเดือนของเรานั่นเองนะครับเนี่ยครับก็ลองไปอ่านแบบจำลองนี้ได้นะครับก็ทำไว้คร่าวๆก็ ที่ถ้าโมเดลนี้ 10% ต่อปีนะครับ แล้วก็ ผมให้ฝากต่อเดือนอยู่ที่ 40,000 ใช่ไหมครับ ผลตอบแทนอยู่ที่ 10% ต่อปีเนี่ย ผลตอบแทนนะครับมันจะไปแซง เงินเดือนเนี่ยประมาณอยู่ที่ปีที่8ปีที่8นะครับคือจะไปแซง 40,000 แล้วเราจะได้มากกว่า 40,000 ประมาณปีที่8นั่นเองนะครับก็ คือถามว่า เทรดมา8ปีแล้วเกษียณได้เนี่ยคุ้มนะคุ้มนะครับเพราะว่าการทำงานของเราเนี่ย มันหลายปีมากถ้า นับตั้งแต่แบบเราเริ่มทำงานตอนอายุ20เกษียณตอน60เงี้ย40ปีแต่ว่าถ้าเราแบบ เทรดไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับคือแบบแค่ใช้เวลาแบบ8ปีเนี่ย ก็เกษียณได้แล้วอย่างเงี้ยก็ โอเคนะผมมองว่ามันโอเคในระดับหนึ่งแล้วโมเดลที่ผมวางไว้เนี่ยคือแบบ คืออย่าลืมนะครับเรามูลค่าพอร์ตเราก็ยังมีอยู่นะครับ การที่เราออกมาเนี่ยนะครับ ปีที่8เนี่ยมูลค่าพอร์ตประมาณแบบ5ล้านอย่างเงี้ย นะครับคือเรายังมีเงินอีก5ล้านอยู่ในแบบในพอร์ตของเรามันก็ยังแบบ โอเคไม่ใช่5ล้านสิ5ล้านหรือเปล่า 5ล้านใช่ครับเนี่ยปีที่8มูลค่า5ล้าน ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อเดือนประมาณแบบ 38,000 อะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย ก็คลิปนี้ผม ก็อยากจะแชร์เฉยๆว่าแบบใครที่ฝันจะเป็น full time trader นะครับแล้วก็แบบ ต้องการเงินเดือนคือเรา ต้องวางแผนให้ดีนะครับในการออกไปเป็น full time trader นะครับว่า เรา จะตั้งเป้าค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยต่อเดือนเท่าไหร่มีภาระไหมนะครับคือบางคนแบบ มีลูกมีค่าใช้จ่ายอื่นๆต้องผ่อนบ้านผ่อนรถอย่างเงี้ยมันก็ต้องคำนวณดีๆนะครับแล้วก็แบบเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้นะครับ มูลค่าพอร์ตเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเรามูลค่าพอร์ตแบบเราแน่นเนี่ยมันก็ทำให้แบบ การบริหารการเทรดของเรามันง่ายขึ้นดังนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญว่า ถ้าเทรดเดอร์เนี่ยจะเงินเดือนเท่าไหร่ดีก็มันค่อนข้างแบบเป็นอะไรที่แบบตอบยากมากเลยเป็นค่อนข้างกว้างนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย ค่าใช้จ่ายภาระมันไม่เท่ากันนะครับแต่ว่าก็ถ้าตีเฉลี่ยนะครับคือแบบอยากแบบ พอได้อะครับคือผมมองว่าเนี่ยครับคือ ประมาณเนี้ยครับคือบางคนใช้น้อยก็แบบ มูลค่าพอร์ต3ล้าน4ล้านเนี่ยก็เพียงพอแล้วแต่ว่าถ้าใครแบบใช้เยอะหน่อยก็ต้องปั้นพอร์ตให้มันแบบ ไปให้มันสูงขึ้นถึงจะสามารถเป็น full time trader ได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผลตอบแทนตอนที่ผมโมเดลเนี้ยคือมันแค่ 10% นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ใครเก่งกว่านั้นเนี่ยเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า อย่าพึ่งคือการเร่งผลตอบแทนเนี่ยมันยากกว่า เยอะนะครับคือการปั้น สะสมพอร์ตเนี่ยมันง่ายกว่าสมมุตินะครับคือลองนึกภาพว่าเราทำกำไรได้ 10% ต่อปีเนี่ยนะครับ คือแค่เราเอาเงินมาเติมแค่นั้นเนี่ย กำไรต่อเดือนเราก็สูงขึ้นแล้ว แต่การจะเร่งผลตอบแทนที่ว่าจะเป็น 10% ไปเป็น 15% 20% เนี่ยวันนี้ต้องใช้ความสามารถ ค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วก็ความเสี่ยงก็เพิ่มขึ้นอีกนั้นเนี่ยมันเหมือนดาบสองคมนะครับในการแบบไปเพิ่มผลตอบแทนอย่างเงี้ยนะครับแต่ถามว่า 10% เนี่ยกลางๆผมให้กลางๆแล้วกันเป็นไปได้ทุกคนนะครับสำหรับเทรดเดอร์ทุกคนที่แบบมีความตั้งใจนะครับ แล้วก็มีความพยายามนะครับไปถึงแน่นอนนะครับ 10% สบายๆเพราะว่าผลตอบแทนเฉลี่ยของ SET Index เนี่ยมันเกิน 10% อยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยโมเดลนี้ผมทำไว้ที่ 10% แต่ว่าคือเอาแบบ safe ๆเพราะว่าชีวิตเราก็ไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเผื่อความเสี่ยงเอาไว้นะครับนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนโชคดีในการเทรดสวัสดีครับ